ประธานที่ปรึกษาแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาตินะครับออกมาเรียกร้องให้มีการปฏิรูปคณะกรรมการการเลือกตั้งหลังจากที่เกิดเหตุวุ่นวายระหว่างการหารือร่วมกับพรรคการเมืองเมื่อวานนี้ครับ นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานที่ปรึกษาแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ยืนยันนปช.แดงทั้งแผ่นดินสนับสนุนให้มีการเลือกตั้งเพื่อให้เป็นทางออกของวิกฤตการณ์การเมืองในขณะนี้ แม้ฝ่ายตรงข้ามประชาธิปไตยพรรคประชาธิปัตย์และม็อบประชาธิปัตย์จะเดินหน้าขัดขวางไม่ให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นก็ตาม ส่วนความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในการหารือระหว่างคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.กับ 58 พรรคการเมืองเมื่อวานนี้แสดงให้เห็นท่าทีของกกต.ที่ร่วมกับม็อบประชาธิปัตย์โดยพุทธอิสระที่พยายามไม่ให้มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น เข้าข่ายทฤษฎีสมคบคิดล้มรัฐบาลและระบอบประชาธิปไตย จึงเห็นว่าควรปฏิรูปกกต.ก่อนจัดการเลือกตั้ง อย่างไรก็ตามนปช.พร้อมให้กำลังใจรัฐบาลรักษาการจนกว่าจะได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งพร้อมฝากเตือนไปยังองค์กรอิสระให้หยุดการทำหน้าที่ที่ไม่ชอบธรรม
แล้วเราก็ขอให้กำลังใจ กับรัฐบาลว่า ท่านต้องปฏิบัติ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 181 ก็คือท่านต้องรักษาการ นะจนกว่าจะมี คณะรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง นี่เป็นภาระหน้าที่ และเราก็ขอเตือนมายังองค์กรอิสระ ทุกองค์กร รวมทั้งตุลาการรัฐธรรมนูญด้วยว่า ท่านอย่าคิดว่า ท่านสามารถจะทำอะไรกับประเทศนี้และประชาชนไทยได้